เดี๋ยววันนี้นะจะพามาเดินตลาดวันอาทิตย์ค่ะ
Five five dollar two dollar rack at the back, two dollar rack at the back. Five five dollar.
ตลาดนี้นะคะเป็นตลาดขายของมือสองที่ใหญ่ที่สุดในเมลเบิร์นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาเมลเบิร์นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะจะพามาเดินตลาดวันอาทิตย์ค่ะ แต่ว่า on air วันพฤหัสว่างั้น <laughs> ตลาดนี้นะคะเป็นตลาดขายของมือสองที่ใหญ่ที่สุดในเมลเบิร์นแล้วค่ะ ก็จะ feel จะเหมือนตลาดจตุจักรบ้านเราหรือว่าตลาดรถไฟนะคะ เดี๋ยวนัทพาไปดูค่ะว่าที่นี่เขามีอะไรขายบ้างนะคะ ตลาดที่เรามาเดินในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Camberwell Sunday Market วันที่ขายและสถานที่ขายเนี่ยก็ตามชื่อตลาดเลยนะคะ ก็คือเปิดทุกวันอาทิตย์ค่ะ ตลาดก็อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ Camberwell นะคะ ถ้าเราเดินทางมาโดยรถไฟเนี่ยลงที่สถานี Camberwell แล้วก็เดินเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีค่ะ เดินตรงไปนะคะ ข้ามถนนข้างหน้านี้ แล้วเดินตรงไปอีกนิดนึงก็จะเจอตลาดเลยค่ะ หรือใครที่ขับรถมานะคะ ก็จอดตรงข้ามตลาดได้เลยค่ะ ตลาดนี้ดียังไงก็ดีตรงที่ของถูกมากๆค่ะ ราคาก็มีตั้งแต่ สามเหรียญ ห้าเหรียญเลยนะคะ และขายทุกอย่างนะคะ ทั้งเสื้อผ้า รองเท้า ของแต่งบ้าน ของเล่น ต้นไม้ เกม ของสะสม หนังสือ แต่ว่าวันนี้นะคะ น่าจะมาเดินดูเสื้อผ้าเป็นหลักค่ะ คนที่มาอยู่ออสเตรเลียใหม่ๆ เดินทางมาด้วยกระเป๋า สามสิบ กิโลนะคะ นัทก็แนะนำนะคะ ไม่ต้องหอบหิ้วพวกเสื้อกันหนาวเสื้อโค้ทนะคะ เพราะว่าของพวกนี้มันกินพื้นที่เยอะมาก เราเก็บโควต้า สามสิบ กิโลในกระเป๋าของเราเนี่ยไว้ใส่สิ่งอื่นๆดีกว่าค่ะ พวกเสื้อผ้าเนี่ยมาหาที่ออสเตรเลียเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เสื้อผ้าโดยเฉพาะเสื้อกันหนาวเนี่ย ของที่เอามาจากเมืองไทยเนี่ย มันจะไม่ทนหนาวเท่ากับของที่เราซื้อที่ออสนะคะ อันนี้จากประสบการณ์จริงเลยค่ะ คือหอบมาเนี่ยอยู่ไม่นานก็ต้องทิ้งค่ะ มันทนหนาวไม่ไหวจริงๆ ตลาดคือใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะพาไปดูนะว่ามีเทคนิคยังไงที่เราจะเดินให้ทั่วตลาดนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูตรงสไตล์การแต่งตัวแล้วก็ไซส์ของแม่ค้านะคะ เพราะว่าของที่เขาเอามาขายเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นของเขาซะส่วนใหญ่นะคะ อย่างนัดเนี่ยไซส์แปดเนาะ ก็ต้องหาคนขายที่ไซส์เล็กๆหน่อยนะคะ อ่ะ อย่างร้านนี้ค่ะ เราก็ตรงเข้าไปเลือกเลยค่ะ ตลาดคือเปิดหกโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะคะ คนที่มาก่อนเนี่ยก็คือได้ได้เลือกของก่อนเนาะ แล้วก็ได้ลองด้วยค่ะ ได้เดินครบทุกร้านนะคะ แต่ว่าของก็จะแพงนิดนึง แต่ว่าถ้าคนมาสายๆใกล้ตลาดจะปิดแล้วเนี่ย ของก็จะถูกมากๆเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามาก่อนหรือว่ามาใกล้จะปิดจะดีกว่ากันนะคะ ยังไงคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวนัทจะมาอ่านค่ะ เดี๋ยวคราวหลังจะได้มาให้ถูกเวลาเนาะ